คุณปู่ไพวงษ์โผล่แสดงความยินดี มิ้นท์ชาลิดาประกาศข่าวดีกลางไอจี รู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับมิ้นท์ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทอง ซึ่งเป็นหนึ่งในรายชื่อนางเอกแถวหน้าของช่อง 3 เลยก็ว่าได้ ปัจจุบันหลายๆคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า ด้านมิ้นท์ชาลิดาคบหาดูใจกับภูผาเตชะณรงค์น้องชายคนเล็กของสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว และแฟนๆก็ลุ้นแต่งงาน เพราะว่าสวีทกันหนักมากล่าสุดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับมิ้นท์ชลิดา เรียนจบปริญญาโท จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังซุ่มเรียนอยู่พักใหญ่ โดยมิ้นท์ชลิดาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยว่า จบโทแล้วจ้า พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ #ปริญญาโทจ๋าชาลิดาจบแล้ว ซึ่งงานนี้ทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์คุณพ่อของภูผาเตชะณรงค์ก็ได้เข้ามาแสดงความยินดี โดยการคอมเมนต์ยินดีกับมิ้นท์ชลิดาเอาไว้ด้วยว่า Congratulations.